นะครับวันนี้ช่องชาญ ชาแนลนะครับ เป็นเทปที่2นะครับที่เราจะนำพาท่านนะครับ มาดูว่าวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่โดนเศรษฐกิจนะครับของพิษโควิดนะครับ บางคนก็กลับไปทำงานที่เดิมไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลได้สั่ง
นี่ขาวเสือกเลยนี่อยากได้มาตัดเอาเลย
ให้ อยู่กับที่นะครับเพราะว่า เพื่อ ป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ ไม่ให้เสี่ยงนะครับกับโรคร้ายที่กำลัง ระบาดในเมืองไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตที่นี่เขาอยู่กันอย่างไรครับ เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการมาทำแปลงเห็ดนะครับ วันนี้ชาญ ชาแนลจะไปเจาะลึกนะครับ เบื้องหลังการทำแปลงเห็ดนะครับ ว่าเขามีวิธีการนะครับ และทำอย่างไรขั้นตอนการทำงานอย่างไรนะครับ ที่เรารู้นะครับรายได้ ต่อละวันนะครับ
เดี๋ยวมาลงใหม่ก่อน
ต่อละวันนะครับ ประมาณ 3,000 บาทนะครับ ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์นะครับ
สองกระสอบ
ว่า เขาทำกันอย่างไรนะครับ
กระสอบละ 500
ตามมาครับ ตามมาครับ ไป
บอก
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
กระสอบละ 500บ่
ดูนะครับโอ้บรรยากาศนะครับ
กระสอบละ500บ่
สวยงามมากนะครับ ที่นี่สระแก้วนะครับ มาครับ ท่านใดสนใจนะครับต้องการที่จะมา
เออโอ้ ใจดีที่เป๋งเลย
เกาะติดนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ เพื่อศึกษานะครับ ว่าเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ
ต่อไปจริงๆไม่ให้สักบาททำไง
เชิญได้นะครับที่ชาญ ชาแนล ติดตามมาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่นี่เรามีการ ให้เรียนรู้ฟรีนะครับพร้อมที่อยู่นะครับ
นี่มาดูนะประจานนี่เก็บอยู่
โดยไม่คิดมูลค่านะครับ โอ้บรรยากาศบ้านเรานะครับ
ออก
ว้าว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 
ไอ้นี่ไง
ใครกันหน้าน่ะ
ชาญชาแนล
ชาญ ชาแนลครับ อย่างนั้นแล้วฝากกดติดตามเลยครับชาญ ชาแนล ครับอันนี้มีมองไป ไกลๆนะครับ จะเห็นว่า มีรถนะครับ มารับถึงพื้นที่เลยนะครับ ดูครับโอ้โหนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็ดตอนนี้ช่วงตลาด นะครับ ขายดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เขาทำกันอย่างไร อ้าวแล้วนี่ชุดใครล่ะครับเนี่ย แล้วเจ้าของชุดไปไหนอ่ะ ถอดเสื้อผ้าแล้วหายไปไหนหมดแล้วครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อยู่ทางไหน โอ้ อยู่ทางนี้โอ้ยนึกว่าลงน้ำไปแล้ว โอ้ถอดชุดแล้วก็ มาช่วยพ่อแม่นะครับ โอ้ขนเห็ดนะครับ ขึ้นรถโอ้โหสุดยอดจริงนะครับ ดูแล้วเขาก็ต้องอาศัยน้ำนะครับ นี่ นะครับ ใช้สายยางต่อน้ำนะครับ เพื่อมาให้ความชุ่มชื้นกับฟาร์มเห็ด วิธีการทำนะครับคือยกร่องขึ้นมานะครับ ยกร่องขึ้นมาสัก ให้เป็นร่องนะครับ เป็นแนวนะครับ แล้วก็ เอาตัวเชื้อรานะครับ หลังจากที่ผสมดินนะครับคลุกเข้าที่แล้วนะครับ เอาตัวเชื้อรานะครับ มาลงนะครับ แล้วก็คลุมด้วยผ้ายางนะครับ หรือว่า พลาสติกใสนะครับ ที่อากาศเข้าไม่ได้นะครับ แล้วจะทับไปด้วยฟางนะครับ จากนั้นแล้วก็จะใช้ความชื้นของน้ำนะครับ ลดลาดไปนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อให้ความชื้นนั้นไปทำให้เชื้อราเกิดนะครับ เป็นตัวเห็ดขึ้นมานะครับ ทิ้งไว้ตามระยะที่เขากำหนดนะครับ เช้าขึ้นมานะครับ ทุกวันนะครับ ประมาณตี 4นะครับ คนที่นี่ก็จะลุกขึ้นมานะครับ เคยตามมาดูนะครับ ว่าเขาไปไหนกันนะครับ สุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ฟาร์มเห็ดนะครับ เขามาเก็บเห็ดครับ ตามมาดูนะครับ ดูครับดูครับ อยู่ที่นี่นะครับ ต้องขยันนะครับขยันนิดนึงนะครับ รายได้นะครับ เลี้ยงครอบครัวนะครับ และลูกเต้านะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็มีความสุขครับอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกฟาร์มนึงนะครับ ซึ่งที่นี่จะทำติดๆกันนะครับ เพราะว่าแต่ละฟาร์มใช้พื้นที่ไม่มากนักนะครับ ว้าวว้าวว้าว เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเครื่องยนต์หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับ โอ้เสียงเจ้าของฟาร์มนะครับกำลังจะต่อแป๊บนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบ ต้องมีการตรวจสอบทุกวันไหมว่าตรงไหนรั่วอะไรอย่างนี้ หรือเราจะรู้ได้ไง
ปล่อยรั่วเลย
อ๋อปล่อยเพื่อให้มันพื้นดินฉ่ำขึ้นใช่ไหม ครับ ต้องปล่อยน้ำให้เป็นระยะทุกจุดนะครับ ห้ามขาดความชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าตรงไหนถ้าน้ำไม่ถึงเนี่ยนะครับ เห็ดก็จะไม่เกิดนะครับรานะครับ เพราะเห็ดนี่เกิดจากเชื้อรานะครับ ที่ไม่มีพิษกับทางด้านระบบสารอาหารนะครับ เป็นเชื้อราที่กินได้นะครับ เห็ดนะครับ สมัยก่อนนี้ครับเราต้องเดินนะครับ เข้าไปหาในป่า อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดฟาง
เห็ดกวาง
ฟาง
เห็ดกวางนะครับ อันนี้เห็ดกวางนะครับ ที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดนะครับ กิโลหนึ่งหลายหลายตังค์นะครับ บอกตรงๆนะครับ กิโลหนึ่งหลายบาททีเดียวนะครับ ที่เราไปซื้อรับประทานตามท้องตลาด อันนี้มาดูขั้นตอนวิธีแรกนะครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีแรกนะครับ พรวนดินขึ้นมานะครับ ให้เป็นร่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยหมักนะครับ เห็นไกลๆด้านหลังผมนู้นนะครับ ปุ๋ยหมักที่เป็นอาจจะเป็น ที่นี่เขาจะเรียกขี้ควายขี้งัวอะไรประมาณนี้นะครับ มาคลุกเคล้ากันกับดินนะครับ ที่เราทำแปลงขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะยกเป็นร่องนะครับ ยกเป็นร่องจากนั้นก็นะครับ เอาพลาสติกใสนะครับ มาคลุมนะครับ แล้วก็ฟางทับนะครับ แล้วอาศัยความเย็นของน้ำมาราด รดตลอดเวลานะครับ เพื่อให้รา เกิดนะครับ เชื้อราได้เกิดขึ้นนะครับ เป็นเห็ดนะครับ ว้าวไปครับไป สวยงามนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ดูครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ทุกคนขมักเขม้นนะครับกับการทำเห็ดนะครับ จากนี้ไปประมาณ9 โมงนะครับ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จภารกิจนะครับ ก็จะเก็บเห็ดเข้าบ้านนะครับทำการส่งยัง จุดที่มีการรับซื้อนะครับ เป็นรายได้ที่ดีมากนะครับ 3,000 บาทต่อเช้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับโอ้ ว้าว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  ช่องชาญ ชาแนลมีแต่ว้าวว้าวว้าว ว้าวแล้วจะไปไงเนี่ย โอ้ไปไม่ได้ โอ้ โอ้ ไม่ใช่ทางเดินเหรอโอ้ มามามาตามผมมาครับโอ้โหลำบากมากนะครับ แต่เพื่อท่านผู้ชมนะครับ ผมนะครับในนามชาญ ชาแนลนะครับ ไปทุกที่ครับลำบากแค่ไหนก็จะไปครับ โอ้โหมันพยายามเต็มที่แล้ว ข้ามมาอย่างแปลงนี้นะครับ แปลงนี้คือผลผลิตที่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่คือผลผลิตที่ได้แล้วนะครับ เช้านี้ไม่ต่ำจาก 3,000 บาทนะครับโอ้เด็กน้อยนะครับ มีความสุขสนุกสนานนะครับ ที่ได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่นะครับ ว้าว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  ไปไปไปครับตามมา โอ้ หนูหนูมาทางนี้หน่อยหนูหนูมาทางนี้หน่อยเร็วพาน้องมาเข้ากล้องหน่อยเร็วว้าวเด็กอะไรนั่นน่ะ นะครับ มาแต่เช้านะครับ ประมาณตี 4นะครับ อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ ต้องใช้เสื้อกันหนาวนะครับ เช้าเช้านะครับ แต่ตอนนี้เวลานี้ร้อนครับ ต้องถอดเสื้อนะครับ นี่ครับเจ้าของฟาร์มเห็ดนะครับ ที่เราสัมภาษณ์ไป EP แรกนะครับ เสียสมพรนะครับ สมพรฟาร์มนะครับโอ้โหไม่รู้ฟาร์มอะไรนะครับ <laughs> ยังไงแล้ว ช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ดู กดกระดิ่งนะครับ โอ้ว้าว
กดกระดิ่ง
นี่ครับ คนนี้ก็อีกหนึ่งคนนะครับ เด็กน้อยคนนี้นะครับ ที่มีผลพวงจากพิษโควิดนะครับ เพราะว่าโรงเรียนสั่งปิดนะครับ จากชลบุรีนะครับ ไม่ได้กลับนะครับ ก็ใช้ความขยันนะครับ ถึงอายุยังจะน้อยอยู่นะครับ อนาคตเป็นหนูน้อยร้อยล้านนะครับ เนี่ยคนเนี้ยนะครับ มาช่วย ญาติข้างบ้านนะครับ มาทำฟาร์มเห็ดนะครับ จะได้มีรายได้นะครับ นั่งแคะนั่งเล็มนี่วันนึงไม่ต่ำจาก20 บาท เออก็ยังดีนะ <laughs> เขาได้3,000นะครับ เด็กน้อยได้20 บาท นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ายังมีรายได้นะครับ โอ้นะครับ นี่ ทุกชีวิตนะครับ ต้องดิ้นรนนะครับ โอ้ อันนี้ตกลงคนนี้เด็กหรือคนโตครับเนี่ย เสื้อสีแดงเนี่ยครับ ทำไมมันใหญ่กว่าคนโต โอ้อยู่ดีกินดีนะครับ ลูกชายเจ้าของฟาร์มเห็ดครับ ไม่อดไม่อยากครับ <laughs> ว้าวว้าวว้าว นะครับ ยังไงแล้วฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับชาญ ชาแนลนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ เป็นช่อง YouTube ใหม่นะครับ ที่ทำอะไรนะครับ ถ้า พาดพิงหรือว่าพูดนะครับ ไปก้ำก่ายใครนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พวกเรา ทำขึ้นมาในช่วงที่เรา ติดโควิดกลับไม่ได้นะครับ ก็ทำช่องเพื่อ เป็นความบันเทิงนะครับ ให้ ท่านที่อยู่ที่ไกลนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตของพวกเราแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับ ที่เจ็ดหลังนะครับโคกปีกค้องนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะมาศึกษา วิถีชีวิตหรือว่าการทำเห็ดที่นี่ยินดีต้อนรับนะครับ โดยไม่มีมูลค่านะครับ เราจะให้ท่าน สัมผัสนะครับ ชีวิตและก็บรรยากาศอย่างนี้นะครับ โดยไม่มีมูลค่านะครับ ฟรีนะครับ พร้อมที่พักเลยนะครับ แล้วยังมีอีกหลายอย่างครับ กับวิถีหมาแถวนี้นะครับ หมาแมวแถวนี้นะครับ ที่เราได้ทำเทปลงไปนะครับ มาดูครับว่า มันน่าสงสารขนาดไหนนะครับ เทปนี้ยังไงแล้วฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ